กระชากใจที่สุดเลยลูก กระชากแบบไม่เกรงใจใคร กระชากแบบไม่เกรงใจรุ่นพี่เลย เอาจริงๆ เรื่องการเต้นของลิซ่าคือโหดจริง มีแดนเซอร์ผู้ชายคนหนึ่งออกมาเล่าให้ฟังว่า เวลาเต้นกับลิซ่าเขาต้องทำตัวใหญ่ๆ เต้นลายใหญ่ตลอด เวลาเต้นกับลิซ่า พอถึงลิซ่าจะตัวเล็กแต่ลายเต้นใหญ่มาก ลิซ่าจัดระเบียบร่างกายได้ดี แขนขายาว ถ้าไม่ระวังจะโดนลิซ่ากบได้เลย
걸 너에게로 달려가는 중
เรื่องการเต้นของลิซ่าไม่มีอะไรที่จะต้องอวย เพราะการเต้นของลิซ่าอยู่จุดสูงแล้ว จุดสูงสุดของวงการเคป๊อปแล้ว ตำแหน่ง Queen of Dance ครูสอนเต้นทุกคนที่เคยสอนลิซ่าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลิซ่าเต้นดีจริงๆ ครูสอนเต้นชมทุกคน ตำนานครูสอนเต้นบอก เหมือนผมมาเรียนกับลิซ่ามากกว่า ลิซ่าคือที่สุดเรื่องเต้นแล้ว ดูจากบอดี้และมุกสวยมาก นอกจากลิซ่าจะเต้นเก่ง ลายสวย ล็อกท่าไปแล้ว ยังเป็นคนที่ตอนเต้นดึงดูดสายตา มีเสน่ห์มาก จ้องมองตามตลอดละสายตาไม่ได้เลย คาริสม่ามันลอกเลียนแบบกันไม่ได้เลยจริงๆ และที่สำคัญที่สุด คือหุ่นของน้องเขาดีจริงๆ ว่าแต่ลิซ่าเดินยังไง ถ้าเป็นเราล้มตั้งแต่ก้าวแรกแล้ว เห็นลิซ่าทำท่าง่าย แต่ที่จริงมันยากมาก เราเคยลองทำแบบน้องบ้างแล้ว แต่เท้าพันเป็นเกลียวเลย สังขารเราคงไม่ไหวมั้ง งั้นขออยู่แบบนี้ดีแล้ว อยู่เชียร์อย่างเดียวก็พอ ดูทำหน้าสิ แค่อ่านป้ายก็ต้องทำจริตขนาดนี้ อะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น มักจะเกิดกับลิซ่าเสมอ อ่านป้ายธรรมดาไม่ได้ ต้องอ่านจริตนางงาม
Smoke weed every day.
อ้อยยายหนูคนดี ยายหนูถ่อมตน แม้กระทั่งจะฝากเสื้อให้บอดี้การ์ด ทำไมต้องน่ารักขนาดนี้ มีการขอบคุณบอดี้การ์ดด้วย ลิซ่ามักจะอ่อนโยนกับทุกคนเสมอ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ